มาครับผมพี่น้องครับ มื้อนี้มาเบิ่ง นี่ หมกไอ้ฮังมิ่มครับ หมกมิ่มครับ หมกอูหม้อ เหลือน้ำไว้จักหน่อยพอได้จ้ำครับ เบิ่ง ปึ๊บ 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 โอ้ จานหนึ่งพอดีครับ อูหม้อครับ อูหม้อ น้ำจ้ำนำจักหน่อย มันสิแข็งโพดครับผม มา นี่นะ ผมชิมให้เบิ่งครับผมพี่น้อง เดี๋ยวชิมให้เบิ่งครับ โอ้ แต่ฮ้อนเนาะ สุดยอดเลย ยอดครับ มา